สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ กลับมาเข้าสู่บทเรียนวิชาคณิตศาสตร์เรื่องบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ by ครูปังปอนนี่นะคะ เมื่อ EP ที่แล้วเราถึงตัวอย่างที่ 2 นะคะ ก็คือให้พิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม ACT เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่นะคะ ก็คือโดยใช้บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยในการพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้เนี้ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ค่ะ ทีนี้เรามาต่อที่ตัวอย่างที่ 3 นะคะ ตัวอย่างที่ 3 เขาบอกว่า กำหนดรูปสามเหลี่ยม EXO ดังรูปนะคะ ให้แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็คือว่าเขาบอกมาเลยว่า สามเหลี่ยม EXO เนี่ยก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือให้เราพิสูจน์ได้ว่า รูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจริงๆนะคะ วิธีทำ อันดับแรกค่ะ เราต้องกำหนด ให้ A B C เป็นความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ให้ C คือด้านที่ยาวที่สุดของรูปสามเหลี่ยม ด้านที่ยาวที่สุดของรูปสามเหลี่ยมคือยาวเท่ากับ 1.7 ดังนั้น C เท่ากับ 1.7 ค่ะ ต่อไป A เท่ากับ A คือความยาวของด้านสั้น ที่เหลืออีก2ด้านก็คือยาวเท่ากับ 0.8 กับ 1.5 ครูขอเลือกเป็น 1.5 ค่ะ A เท่ากับ 1.5 B เท่ากับ 0.8 ต่อไปค่ะหา C กำลังสอง ค่ะ เพราะว่าตอนท้ายเราจะต้องได้ว่า C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองค่ะ เพราะว่าข้อนี้ต้องการให้พิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ก็คือปลายทางต้องได้ตัวนี้ค่ะ ต่อไปหา c กำลังสองก่อนค่ะ c กำลังสองก็คือ 1.7 ยกกำลังสองทีนี้คิดเลขนะคะ 1.7 ยกกำลังสองก็คือ 17 คูณ 17 7คูณ7ได้ 49 ใส่ 9 ทด 4 7คูณ1ได้ 7 บวก 4 เป็น 8 9 10 11 119 บวก 7คูณ1ได้ 7ต่อ ขอโทษค่ะ ใส่ 0 ก่อนนะคะ ใส่ 0 7คูณ1ได้ 7 1คูณ1ได้ 1 9บวก0ได้ 9 1บวก7ได้ 8 1บวก1ได้ 2 ทีนี้มันเป็น 1.7 คูณกับ 1.7 ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกัน คำตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็นับไป 1 2 กลายเป็น 2.7 2.89 ค่ะ เท่ากับ 2.89 ต่อไปหา a กำลังสอง a กำลังสองคือ 1.5 ยกกำลังสองทีนี้คิดเลขค่ะ 1.5 ก็คือ 15 คูณ 15 5 คูณ 5 ได้ 10 เอ้ย ขอโทษค่ะ 5 คูณ 5 ได้ 25 ใส่ 5 ทด 2 5 คูณ 1 ได้ 5 ทด 2 เป็น 7 กลายเป็น 75 ค่ะ ใส่ 0 5 คูณ 1 ได้ 5 1 คูณ 1 ได้ 1 บวกกันค่ะ 5 บวก 0 ได้ 5 7 บวก 5 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 นะคะ 1 บวก 1 เป็น 2 ทีนี้มันเป็น 1.5 คูณกับ 1.5 ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกันก็คือ เท่ากับต้องตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็คือ 2.25 ค่ะ เท่ากับ 2.25 ครูขอลบตรงนี้ก่อนนะคะ ต่อไปเหลืออีกตัวหนึ่งก็คือ b กำลัง2ค่ะ b กำลัง2ก็คือ 0.8 ยกกำลัง2ทีนี้8คูณ8ได้ 64 6 0.8 คูณ 0.8 เท่ากับ 64 ทีนี้ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับทศนิยม 1 ตำแหน่งคำตอบต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็นับไปทางซ้ายมือ 2 ตำแหน่งค่ะ 1 2 ใส่จุด แล้วก็เติม 0 ค่ะ กลายเป็น 0.64 ดังนั้น b กำลัง2เท่ากับ 0.64 ต่อไปค่ะ ทีนี้เราได้ c กำลัง2เท่ากับ 2.89 ต่อไปค่ะ ให้นำ a กำลัง2บวก b กำลัง2ค่ะ a กำลัง2บวก b กำลัง2 a กำลัง2คือ 2.25 บวกกับ b กำลัง2 b กำลัง2ก็คือ 0.64 ทีนี้คิดได้ค่ะ 2.25 บวก 0.64 5 บวก 4 ได้ 9 6 บวก 2 ได้ 8 ใส่จุดค่ะ 2 บวก 0 ได้ 2 กลายเป็น 2.89 ทีนี้ได้แล้วว่า a กำลัง2 บวก b กำลังสองเท่ากับ 2.89 ทีนี้จะเห็นว่า c กำลังสองเท่ากับ 2.89 a กำลังสองบวก b กำลังสองก็เท่ากับ 2.89 ดังนั้นสรุปปลายทางค่ะ คือ c กำลังสอง เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองซึ่งมีค่าเท่ากับ 2.89 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เขียนสรุปนิดหนึ่งนะคะ จาก บท กลับ ของ ทฤษฎีบท พีทาโกรัส จะได้ รูปสามเหลี่ยม EXO เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ซึ่ง ข้อนี้เป็นจริงค่ะ เพราะว่าข้อนี้ต้องการให้พิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม EXO เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ได้แล้วว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายของ วันนี้นะคะ ตัวอย่างที่ 4 อันนี้อยู่ในหนังสือหน้าที่ 35 ค่ะ ตัวอย่างที่ 4เขาบอกว่ากำหนดรูปสามเหลี่ยม MNO ดังรูปข้างล่างนะคะ เขาให้แสดงว่า รูปสามเหลี่ยม MNO เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอาง่ายๆคือ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องการให้หาก็คือแสดงว่าเจ้ารูปสามเหลี่ยม MNO เนี่ย เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจริงๆนะคะ วิธีทำค่ะ แต่ทีนี้ ให้ดูที่รูปสามเหลี่ยม MNO นะคะ เรามีด้านที่ไม่ทราบค่าอยู่2ด้านก็คือด้าน MO กับด้าน ON นะคะอันดับแรก ให้หาความยาวของด้าน ON ก่อนค่ะ โดยใช้ รูปสามเหลี่ยม OPN นะคะ เขียนค่ะ จาก รูป สามเหลี่ยม OPN OPN นี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามีมุมเป็นมุมฉากค่ะ เป็น รูป สามเหลี่ยม มุมฉาก ทีนี้ เมื่อสามเหลี่ยม OPN เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สามารถเขียนความสัมพันธ์ได้เป็น ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองก็คือ ON ยกกำลังสอง เท่ากับความยาวของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองก็คือ PN ยกกำลังสอง บวกความยาวของด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งก็คือ OP ยกกำลัง สองค่ะ ต่อไปเท่ากับ PN กำลังสองก็คือ 16 16 ยกกำลัง สอง บวก OP กำลังสองก็คือ 12 ยกกำลังสอง เท่ากับ 16 กำลังสองคือ 16 คูณ 16 16 คูณ 16 ได้เท่ากับ 256 ค่ะ ต่อไป 12 กำลังสอง 12 กำลังสองก็คือ 12 คูณกับ 12 12 คูณ 12 ได้ 144 ทีนี้จับ 256 บวกกับ 144 ค่ะ 256 บวก 144 ได้เท่ากับ คิดเลขนะคะ 256 บวก 144 6 บวก 4 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 5 บวก 4 ได้ 9 ทด 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 1 บวก 2 เป็น 3 3 1 เป็น 4 เท่ากับ 400 ค่ะ ทีนี้ ON กำลังสองเท่ากับ 400 โอเคค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ จากรูป สามเหลี่ยม OMP นะคะ สามเหลี่ยม OMP เนี่ย เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่แล้วนะคะ จะใช้ไว้หาด้าน MO ค่ะ จากรูปสามเหลี่ยม OMP เป็นรูปสามเหลี่ยมมุม ฉาก ทีนี้ OMP เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สามารถเขียนความสัมพันธ์ได้เป็น ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองก็คือ MO ยกกำลังสอง เท่ากับ ความยาวของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองก็คือ MP ยกกำลัง2บวกความยาวของด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งก็คือด้าน OP กลายเป็น OP กำลัง2ค่ะทีนี้ก็แทนค่านะคะ เท่ากับ MP ยกกำลัง2ก็คือ9ยกกำลัง2บวก OP กำลัง2ก็คือ12ยกกำลัง2เท่ากับ9ยกกำลัง2 9ยกกำลัง2ก็คือ9คูณ9 9คูณ9ได้เท่ากับ81บวก12กำลัง2ก็คือ12คูณ12 12คูณ12ได้เท่ากับ144ทีนี้คิดเลขนะคะ81บวกกับ144ค่ะ144ตั้งบวกด้วย81นะคะ4บวก1ได้5 4บวก8ได้12เศษ2ทด1 1บวก1ได้2กลายเป็น225ค่ะ ทีนี้เราได้แล้ว MO กำลัง2คือ225ต่อไปค่ะ ให้นำความยาวด้าน ON กำลัง2บวกกับ MO กำลัง2ค่ะ เนื่องจาก OM กำลัง2บวกกับ NO ขอโทษนะคะครูเขียนเป็นอย่างนี้ค่ะ MO กำลัง2เท่ากับ ON กำลัง2 MO กำลัง2ที่หามาคือ225บวกกับ ON ON คือ ON กำลัง2คือ400นะคะ ทีนี้คิดเลขนะคะ225บวก400ค่ะ5บวก0ได้5 2บวก0ได้2 4บวก2ได้6กลายเป็น625ทีนี้เราได้แล้วว่า MO กำลัง2บวก ON กำลัง2ได้เท่ากับ625ก็พักไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นอันที่1ค่ะ พักไว้ก่อนค่ะต่อไป MN กำลัง2ด้านนี้นะคะเกิดจากความยาวด้าน MP บวกกับความยาวด้าน PN ยกกำลัง2นะคะ และ เนื่องจากในรูปสามเหลี่ยม MNO เนี่ยด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้าน MN นะคะ เขียนต่อค่ะ และ MN กำลังสองมันคือ MP บวกกับ PN ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ MP ยาวเท่ากับ 9 กลายเป็น 9 บวก PN คือ 16 นะคะ กลายเป็น 9 บวก 16 ทั้งหมดยกกำลัง 2 นะคะ เท่ากับ 9 บวก 16 ได้เท่ากับ 25 กลายเป็น 25 ยกกำลัง 2 25 ยกกำลัง 2 ได้เท่ากับ คิดเลยนะคะ ขอลบตรงนี้ก่อน 25 ยกกำลัง 2 ก็คือ 25 คูณกับ 25 5 คูณ 5 ได้ 25 ใส่ 5 ทด 2 ต่อไปค่ะ 5 คูณ 2 ได้ 10 ทด 2 เป็น 12 บวก อันนี้ใส่ 0 นะคะ ต่อไป 5 คูณ 2 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 2 คูณ 2 เป็น 4 ใส่ ทด 4 บวก 1 เป็น 5 นะคะ ต่อไป ได้เท่ากับ 625 625 ทีนี้เราได้แล้วว่า mn กำลังสองเท่ากับ 625 ปรากฏว่า mn กำลังสอง ดันไปเท่ากับ mo กำลังสองบวก on กำลังสองจึงสรุปได้ว่าดังนั้น mn กำลังสองเท่ากับ mo กำลังสองบวก on กำลังสองนะคะ มันคือ c กำลังสอง มันคือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเองค่ะ เขียนสรุปนิดหนึ่งค่ะ โดย บท กลับ ของ ทฤษฎีบท พีทา โกรัส สรุปได้ว่า รูปสามเหลี่ยม MNO เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ โอเคค่ะ ข้อตัวอย่างที่ 4 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในเรื่องถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ